ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็มาถึงข้อ เจ็ด แล้วนะคะ เกี่ยวกับ education ช่องแรกเลยนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือประถมนะคะ ประถมเราเรียนกี่ปี เรียนด้วยกัน หก ปี ตรงนี้นะคะ มัธยม เรียนกี่ปี หก ปี ตรงนี้มหาวิทยาลัย สี่ ปีนะคะ หรือถ้าเกิดใครเรียน ห้า ปีก็เขียน ห้า ปีนะคะ ตรงนี้ก็จะเกี่ยวกับอาชีวศึกษา โรงเรียนฝึกอาชีพ หรือก็หรือการศึกษาหลังชั้นมัธยมศึกษานะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเรียนกี่ปีก็เขียนไป ให้เอาเอ่อปีที่เราจบล่าสุดนะคะ เอามาอยู่ข้างบนสุดเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆต้องกลับไปดูวุฒิบัตร หรือใบปริญญาของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเอามาเขียนตรงนี้ เริ่มศึกษาเมื่อไหร่ จบการศึกษาเมื่อไหร่ ที่ประเทศอะไรนะคะ แล้วก็ Bachelor degree อะไร ตรงนี้ต้องเขียนนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็ปวช ปีที่จบ ตรงนี้ก็จะเป็นมัธยม แล้วก็โรงเรียนประถม ถ้าใครเรียนอนุบาลด้วยก็เขียนอนุบาลด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าจบอะไร แต่ว่าประถมก็ไม่ได้มีใบประกาศนียบัตรอะไรก็เขียนแค่ว่า primary school ตามนี้เลยก็ได้ค่ะ แล้วตรงนี้ high school ก็ไม่ได้มี certificate อะไร ก็เขียนแค่ว่า high school ก็ได้ แต่ว่าปวช ส่วนมากมันก็จะมี certificate ว่าเราจบอะไร ตรงนี้เรียนภาษาต่างประเทศมาก็จะเขียนว่า certificate foreign language นะคะ ภาษาต่างประเทศ ก็ตรงนี้ bachelor degree in hotel ก็เขียน hotel ไปค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรยากค่ะ แต่มันจะสลับซับซ้อนตรงปีที่เราเริ่มศึกษาแล้วก็จบเมื่อไหร่แค่นั้นนะคะ แต่ว่าไปหาข้อมูลในใบปริญญามาหรือว่าใบมัธยมที่เราจบ เราก็จะเจอค่ะเพื่อนๆ ข้อต่อไปเลยนะคะ personal history ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับประวัติการทำงานของเรานะคะ ให้เราเเริ่มจากงานที่เราทำปัจจุบันนะคะ ก็เริ่มปีที่เท่าไหร่ จากปีที่เท่าไหร่ ทำงานเกี่ยวกับอะไร ตรงนี้เป็นครู เป็นทัวร์ไกด์ เป็นนางแบบ เป็น ที วี เอ็ม ซี แล้วก็อันนี้ก็บริการทั่วไป อันนี้ก็คือยกตัวอย่างทั่วไปให้เพื่อนๆเห็นอย่างคร่าวๆนะคะ เอ่อ ตรงนี้ก็ Bangkok Thailand เมืองที่เราอยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ Citizen แล้วก็นี้เป็นชื่อบริษัทที่เราทำงานนะคะ ตรงนี้เขียนเอาไว้ให้เพื่อนๆหมดแล้วนะคะ สามารถกลับมาดูได้บ่อยๆนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ก็วกกลับมาดูได้ค่ะ ส่วนข้อเก้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสมาชิกของสมาคมแล้วก็องค์กรสหภาพการค้าแล้วก็วิชาชีพอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆ ใช่หรือเปล่า ค่ะประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่ได้เป็นก็ตอบ none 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 แบบนี้นะคะเนี่ยนะที่เขาบอกไว้ว่า none in the box เนี่ยนะคะ ถูกต้องแล้วแบบนี้ ข้อสิบก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ government position ถ้าไม่ได้เป็นก็ใส่ none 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 แค่นี้นะคะเพื่อนๆ จบแล้ว เดี๋ยวยังไงนะคะ จะใส่ลิงก์ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบฟอร์ม ไอ เอ็ม เอ็ม ห้าหกหกเก้า เอาไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ขอฝากไว้กับเพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์ ทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เสมอนะคะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย